วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาวัดบางกะพ้อมนะครับอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคลของ ทางวัดนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้การเดินทางผมก็นั่งรถสองแถวจากแม่กลองเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับวัดบางกะพ้อมนะครับ ผมนั่งรถสองแถว ดำเนินสะดวกนะครับราคารถก็สิบบาทนะครับเพื่อนๆนี่ หลังจากลงรถสองแถวเราก็จะเดินเข้าไป ก็ไม่ไกลมากนะครับนั่นมองเห็นนะครับ ตรงด้านหน้าก็เป็นที่จอดรถนะครับ วัดบางกะพ้อมนะครับ หลวงพ่อคงธรรมโชโต เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีตนะครับได้รับความนิยมเป็นอันดับสองรองจากหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย เหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเหรียญทองแดงเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับที่สี่ของชุดเบญจภาคี เหรียญที่มีราคาสูงและหายากยิ่ง รองลงมาคือเหรียญรุ่นปาดตาลปีพศก็สองพันสี่ร้อยแปดสิบหกเนื้อเงินลงยา ที่มีประสบการณ์สูงส่งนะครับ ขนาดมีดปาดตาลที่คมกริบยังไม่ระคายผิวนะครับ หลวงพ่อคงท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่สองเมษายนพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนห้าปีฉลูณบ้านสำโรงปัจจุบันก็คือตำบลโรงหีบตำบลบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นบุตรรักของนายเกตกับ นางทองอยู่ ต่อมานามสกุลที่ท่านใช้ก็คือนามสกุลจันประเสริฐซึ่งเป็นต้นตระกูลของหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับและเหรียญรุ่นสองสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรและเหรียญหล่อหนุมานแบกพระสาวกเหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างประมาณ สามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ เท่าที่พบเจอมีเนื้อทองแดงผสมทองเหลือง ถ้าในบางเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีลักษณะเหมือนเหรียญฝาบาทเหรียญสวยนะครับเหรียญหนึ่งสนนราคาก็ สี่ถึงหกแสนบาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับแต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเช็คราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆต้องบอกให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะ เพราะว่าถ้าเหรียญทันท่านก็ราคาสูงนะครับ นี่ครับรูปหล่อ ราคาก็อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับเก้านิ้วนะครับเพื่อนๆขนาดเก้านิ้วแล้วก็แปดร้อยห้านิ้วนะครับ มีกระจกครอบนะครับ แล้วนี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้า นิ้วนะครับ เป็นราคาจากทางวัดนะครับ นี่เจ็ดร้อยก็มีนี่หนึ่งร้อยนี่สวยนะครับตั้งหน้ารถเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีผ้ายันนะครับแล้วก็มีรูปตรงนี้จะไม่แจ้งราคานะครับเพื่อนๆอันไหนที่ไม่แจ้งราคาเราก็จะไม่บอกนะครับเราจะบอกเฉพาะที่แจ้งราคานะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งร้อยนะครับสวยนะครับตั้งหน้ารถขนาดกระทัดรัดเลย นี้สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า เอ้นี่เป็น นี่สองพันห้าร้อยนะครับ อ๋อนี่เป็นหลวงปู่ หลวงปู่สุขหรือเปล่าองค์นี้ ก็ถือว่าเป็นราคาที่พอเหมาะพอควรนะครับ ทางวัดบางกะพ้อมไม่แพงนะครับผมว่านี่ ออกแบบได้สวยด้วยนะครับแล้วก็มีกาวสองหน้าให้ติดไว้หน้ารถด้วย นี่ นี่เป็นเหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่เป็นหนุมานนะครับหนุมาน เห็นบอกเก้าสิบบาทนะครับถ้าเนื้อแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกเนื้อหนึ่งก็จะ แพงขึ้นนะครับ นี่เห็นบอกเก้าสิบบาทนะครับถามราคาดูนะครับ นี่เหรียญหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ นี่หนึ่งนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ น่าเก็บนะครับเหรียญ นี่สองร้อยห้าสิบนะครับ นี่เหรียญลงยา ด้านบนนี้ก็ร้อยหนึ่งนะครับ ห้อยหน้ารถก็หนึ่งร้อยนะครับ นี่ห้อยหน้ารถ ห้อยหน้ารถจะมีเป็นเหมือนสองแบบนะครับเป็นรูปแล้วก็เป็นเหมือน รอยองค์นั่งข้างในนะครับเพื่อนๆสวยสวย นี่เป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่ก็สองร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบครับ หนึ่งร้อยอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สามร้อยนี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญ เหรียญรุ่นใหม่นะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็ร้อยห้าสิบ รูปหล่อก็สวยนะครับ หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆรูปหล่อ นี่เท่าไหร่นี่สองร้อยหรือเปล่า นี่หกสิบบาท หกสิบบาทเป็นกำไรนะครับ นี่เป็นหนุมานหนุมาน หนึ่งร้อย นี่ก็จะเป็นประเภท เบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้ นี่เหรียญนี้เหรียญเงินลงยานะครับก็มีอยู่ราคา สองพัน ขึ้นไปนะครับ สองพัน ถึง สามพัน นะครับสอบถามราคาที่วัดนะครับ จะแพงก็ตรงที่ว่าเป็นเหรียญ ลงยาเนื้อเงินนะครับนี่ ลมดำก็ร้อยห้าสิบเองนะครับเพื่อนๆเป็นราคา เหรียญปัจจุบันนะครับ นี่ฝาบาทก็ร้อยห้าสิบนะครับ นี่ตรงนี้สองร้อยนะครับไม้สัก ช่อฟ้าโบสถ์เก่านะครับทำจาก ช่อฟ้าโบสถ์เก่า อันนี้หนึ่งร้อยนะครับเป็นตะกรุดนะครับ นี้สองร้อย นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ ปีนี้สามร้อย สามร้อยขออภัยเมื่อกี้สามร้อยนะครับเขาจะทำคล้ายๆเป็นเหมือนของเก่าเลยนะครับ สามร้อยนี่ สองร้อยบาทนะครับ ส่วนมากเขาก็จะทำเป็นคล้ายๆย้อนยุคนะเพื่อนๆเป็นย้อนยุคนะครับแต่ว่าทำแบบ เป็นพระใหม่ที่ว่า ทำให้เหมือนเหรียญรุ่นเก่านะครับ ย้อนยุค ราคาน่าเก็บนะเพื่อนๆคือไม่สูงเกินไปแต่ว่าเหรียญมีประสบการณ์นะครับ หลวงพ่อคงนี่สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆนี่พวกนี้ก็จะราคา สอง พัน กว่านะครับ สองพัน กว่าๆนะเพื่อนๆสำหรับเป็นเนื้อเงินนะเป็นเนื้อเงิน นี่ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่า เป็นเนื้อเงินลงยาก็จะประมาณ สองพัน กว่าบาทนี่เป็นพระผง แล้วก็มีรูปหลวงพ่อคง สวยงามนะครับ เป็นวัตถุมงคล ที่ มีคณาจารย์มาปลุกเสกเยอะนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับ ราคาไม่สูงจนเกินไป น่าเก็บน่าสะสมนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบ เก็บเหรียญคณาจารย์ก็ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับรูปหล่อองค์ใหญ่ของหลวงพ่อคง ผมก็ ไม่ได้ไปถ่ายเพื่อนๆดูนะครับเพราะวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อคงองค์ใหญ่ก็ ถ้าเดินจากนี้ไปก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆวันนี้แดดร้อนมาก กะว่าจะไปถ่ายให้ดูก็โอ้โหไม่ไหวครับเดินไม่ไหวครับ ก็เลยถ่ายบริเวณวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ การเดินทางมา กราบหลวงพ่อคงหรือเพื่อนๆอยากมาเช่าวัตถุมงคลก็เดินทางไม่ยากนะครับ นั่งรถตู้หรือว่ารถไฟมาลงที่แม่กลองนะครับแล้วก็นั่งรถ สองแถวดำเนินสะดวกราคาสิบบาทนะครับ ถ้านั่งรถตู้จากบางปะแก้วมาลงแม่กลองก็หกสิบบาทเองนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นการเดินทางที่ประหยัดพอสมควรนะครับและวัดก็อยู่ติดถนนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาลงที่แม่กลองก็ถาม ถามรถสองแถวก็ได้ว่าคันไหนผ่านหน้าวัดหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อมนะครับ รถสองแถวก็จะแนะนำนะครับ รถสองแถวดำเนินสะดวกก็ ไปถึง วัดจุฬามณี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชม สวัสดีครับ